เล่นอีกไหม
ไม่เอา Active Kid Channel สวัสดีครับพบกับแม่อ้อพี่หยีแล้วก็น้องอัยในช่อง Active Kid Channel
Active Kid Channel กันอีกเช่นเคยค่ะ
ค่ะ นี่วันนี้เรามีอะไรเนี่ย
ซองระเบิดตดเหม็นเอ็นเอ็น
<laughs> ระเบิดซองตดเหม็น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 
นี
อันนี้จริงๆซื้อมาพักใหญ่แล้ว
่
แต่ทำไม
น้องอัยไม่อยากดม
ทำใจที่จะรีวิวไม่ได้จริงๆ เพราะว่าดูซองมันสิน่ากลัวมากเลยอ่ะ เป็นรูป
น่าเกลียด
เป็นรูปคนน่ะกำลังแบบเบ่งอึอยู่ <laughs> แล้วก็มีเห็นก้นเต็มๆเลย แล้วก็มีอุนจิด้วยอ่ะ คือเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเหม็นขนาดไหนเนาะ แต่อันเนี้ยแม่อ้อเคยเล่นตอนเด็กๆนะ
แต่ยังไม่กล้าดมมาก
<laughs> มันเหม็นมากเลยอะตอนแม่อ้อเล่นตอนเด็กๆ แต่ซองมันไม่ใช่แบบนี้อะ แต่วันนี้ที่ไปเจอมาเจอมาเป็นซองแบบนี้นะคะ
ตอนไหน
ใครจะเป็นหน่วยกล้าตายดมตด
เปล่าผมไม่อยาก
ไม่มีไม่มีมันถุงขนมอ่ะ
แล้วก็เวลาเล่นน่ะ ข้างในเนี่ยมันเหมือนมันจะมีสารเคมีอยู่
ที่เคยดูในคลิป
เราต้องตบมัน
ยา
มันก็เหม็นกระจุยเลยอะสิ
อ่ะให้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 เวลาทำใจให้เวลาทำใจ สูดหายใจเข้าให้เต็มปอดนะคะ ต่อไปคุณอาจจะไม่ได้รับอากาศบริสุทธิ์อีกพักใหญ่
เอ๊ะ
แล้วเราก็ ตบมัน ตบป้าแล้วมันจะค่อยๆพองอ่ะ ไหนก่อนนะ
แม่ตบไปเรื่อยๆสิ สีฟ้า
ไหนลองเปลี่ยนซองสิ ไหนลองซองสีฟ้าสิ เอ๊ะเดี๋ยวป๊าป๊าทำ เอ้ยจริงอ่ะเอ้ยพองยัง จะแตกไหมอ่ะว้ายมันพองแล้ว แม่หน้ามันนะ
กระจุยเนี่ย งั้นไม่โยนมั้งนะ เว้ย ไม่ไหว ป้ามันไม่เคยมีกลิ่นแบบนี้นี่ กลิ่นมันแรง
อุ้ย แล้วมันเหม็น โอ้ย
เหม็นไหม
ไม่เหม็นอ่ะ
แม่ไทย ไม่ไหวครับผม
ไปเข้ามาแล้วมามาอุ้ยตกใจมาแล้ว มาแล้วมา มาเร็วกลิ่นเริ่มจางแล้วเร็ว ไป อืม อะค่ะเดี๋ยวนี้นะคะ
ขอเวลาทำใจก่อน
ไม่ได้ เตรียมตัวนะ จะทุบแล้วนะ ไป เห็นไหมระเบิด
ไม่ไหวแล้ว จะไปแสบมากแล้ว ฟ้าเป็นลูกค่ะ
จมูกเน่าไปแล้ว
ร้องไห้แล้วแม่
สนุกไหม พี่ยาหยีร้องไห้แล้วมันเหม็นมากเลย พอแล้วลูก ทำไมมันเหม็นเหรอ เหม็นมากไหม เหม็นสุดๆเลยใช่ไหม เล่นอีกไหม
ไม่เอา
เอาไปแกล้งเพื่อน
จบคลิปเลย
จบคลิปแล้ว
จบเลย
ทนไม่ไหวแล้ว คือเหม็นมากค่ะเหม็นแบบว่าถ้าอยู่ในห้องเล็กๆนี่อาจจะตายได้ ก็อย่าเอาไปเล่นอย่าเอาไปแกล้งใครเนาะเล่นกันสนุกสนุกพอเนาะนะ
น่าเอาไว้ใต้โต๊ะเพื่อนดีกว่า
ไม่ได้อย่างนั้นเพื่อน
ไม่เล่นอีกแล้ว
เออไม่เล่นแกล้งเพื่อนไม่ได้อ่ะเดี๋ยวอย่างนั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวให้ยาหยีไปสูดอากาศบริสุทธิ์ก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ทำไมคะ อย่าลืมกด
กดไลค์กดแชร์ตอนนี้ฉันก็จะรู้คนเรานะคะตรงนี้
ตรงโลโก้ช่องของเรานะคะแล้วก็ติดตามชมคลิปเก่าๆได้นะคะข้างๆค่ะ
ตรงนี้เลย
ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่ยาหยีไม่ไหวแล้ว
สวัสดีค่ะไปแล้ว
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ